กลับมาอีกครั้งครับผมกับในชื่อมี N2 ตัววันนี้ขอเสนอ สกิล booster สไตล์การเล่นนะครับผมหรืออะไรก็ตามที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วทุกคนเปลี่ยนมาใช้ภาษาไทยแล้วจะถามเสมอว่าพี่ครับสกิลนี้ภาษาไทยมันคืออะไร booster นี้ภาษาไทยมันคืออะไรวันนี้เลยครับผมเรามีคำตอบให้เราไปหาข้อมูลมาให้นะครับผมภาษาอังกฤษอาจจะอ่านไม่คล่องนะครับผมเพราะภาษาไทยก็ยังติดอ่างอยู่ยันทุกวันนี้นะครับผมเวลาตื่นเต้นนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมฝากกดใจแชร์ sub คอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะครับผมชอบไม่ชอบยังไงอยากให้ปรับปรุงตรงไหนบอกกันได้นะครับผมเพื่อจะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงในวันข้างหน้านะครับผมมากับสกิลแรกนะครับผมก็จะเป็น Chip Chop Feint นะครับผมอ่านออกหรืออ่านผิดก็ขอโทษด้วยก็คือสับขาหลอกนะครับ double touch จะเป็น double touch นะครับผม flip flap จะเป็น flip flap ตรงตัวเลยแล้วก็ Marseille turn จะเป็น Marseille turn ตรงตัว Sombrero ก็จะเป็นเดาะบอลข้ามหัว chop turn จะเป็นหักบอลเปลี่ยนทิศ cut behind and turn จะเป็นล็อกบอลกลับหลังแล้ว turn แล้วก็ Scott move ก็จะเป็น Scott move ตรงตัวนะครับ ส่วนต่อมานะครับผมจะเป็น sole control นะครับผมก็คือคุมบอลด้วยฝ่าเท้า momentum dribbling นะครับผมเลี้ยงทะลวงลื่นไหล acceleration burst นะครับผมจะเป็น ระเบิดเร่งความเร็วนะครับผมแล้วก็เป็น heading จะเป็นลูกโหม่ง bullet header จะเป็นลูกโหม่งหัวกระสุนนะครับผม long range curler นะครับจะเป็นลูกปั่นโค้งระยะไกล blitz curler นะครับผมเป็นสกิลที่ทุกคนใช้กันบ่อยก็จะเป็นลูกปั่นโค้งสายฟ้านะครับแล้วก็เป็น chip shot control จะเป็นการคุมลูกชิปนะจ๊ะ มาครับไปกันต่อครับผมกับสกิล Knuckle Shot ก็เป็นลูกยิงสายนะครับผม Dipping Shot จะเป็นลูกยิงใบไม้ร่วง Rising Shot จะเป็นลูกพุ่งเสียบใต้คานแล้วก็ Long Range Shooting นะครับผมจะเป็นยิงระยะไกล Low Skimmer ก็จะเป็นลูกยิงต่ำผีจับยัดนะครับผมแล้วก็ Acrobatic นะครับผมอ่านผิดขอโทษนะครับผม Finishing นะครับผมเป็นตีลังกายิงประตูนะครับผม Acrobatic Finishing นะครับผมตีลังกายิงประตูขอโทษด้วยครับผมแล้วก็ Heel Kick นะครับ กลตอกส้นนะครับแล้วก็ First Time Shot นะครับยิงจังหวะแรกเลยนะครับผม สกิลมีเยอะมากเลยนะครับผมมาต่อกันกับ Phenomenal Finishing จบสกอร์ทุกท่วงท่า Will Power นะครับผมเจตจำนงที่ไม่สั่นคลอนนะครับผม One Touch Pass จะเป็นการจ่ายบอลจังหวะเดียวแล้วก็ Two Pass จะเป็นจ่ายบอลทะลุช่อง Weighted Pass จ่ายบอลน้ำหนักแม่นนะครับผม Pinpoint Crossing จะเป็นคอร์สบอลแม่นยำนะครับผม Edge Crossing จะเป็นเปิดลูกคมกริบ Outside Curler นะครับผมจะเป็นลูกปั่นไซก้อยนะจ๊ะ ไปกันต่อนะครับผมกับสกิล Rabona นะครับผมตรงตัวเลย Rabona แล้วก็ No Look Pass จะเป็นการจ่ายบอลแบบไม่มอง Game Changing Pass นะครับผมจ่ายบอลแบบพลิกเกมแล้วครับผมแล้วก็ Visionary Pass นะครับจ่ายบอลมุมมองเหี่ยว Phenomenal Pass จ่ายแม่นทุกท่วงท่านะฮะ Low Lofted Pass จะเป็นลูกยกวิถีต่ำ Go Low Punt นะครับเปิดบอล พุ่งต่ำนะครับผมแล้วก็ Go High Punt เปิดบอลโด่งนะครับผมจะเป็นสกิลของโกนะ มาครับผมกับสกิล Long Throw นะครับผมก็คือขว้างบอลไกลนะครับผม Go Long Throw นะครับขว้างบอลไกลของโก แล้วก็ Penalty นะครับผม Specialist นะครับผมมือวางยิงลูกโทษ Go Penalty Save นะครับผมก็จะเป็นเซฟลูกโทษของโก Go Directing Defense นะครับกำกับการตั้งรับของโก Go Spirit Roar นะครับผมอันนี้สกิลใหม่ของคานนะครับก็คือโกคำรามปลุกใจ Gamesmanship นะครับพวกเก๋าเกมนะครับผมแล้วก็ Man Mark จะเป็นการประกบตัวนะจ๊ะ ต่อมาครับผมจะเป็น Track Back นะครับลงต่ำไล่บอล Interception นะครับเป็นการตัดบอล Blocker จะเป็นตัวบล็อกนะครับผม Aerial Superiority นะครับผมความได้เปรียบกลางอากาศนะครับผม Sliding Tackle นะครับผมเสียบสกัดบอลนะครับ Long Reach Tackle ก็จะเป็นยื่นขาสกัดบอล Fortress จะเป็นป้อมปราการนะครับผมกับ Acrobatic Clearance นะครับเป็นเคลียร์ลูกท่ายากนะครับผม ไปกันต่อครับผมกับ Aerial Front นะครับผมป้อมกลางอากาศนะครับแล้วก็กัปตันก็คือพลังกัปตัน แล้วก็ Super Sub ก็คือ Super Sub ที่ลงมาเปลี่ยนเกมในครึ่งหลังนะครับผมแล้วก็ Sub Fighting Spirit นะครับก็คือ Spirit นักสู้นะจ๊ะ มาครับผมต่อมากับ booster นะครับผมที่ใส่ๆที่ถามกันก็คือจะเป็น shooting ก็คือการยิงลูกนะครับ free kick taking ก็จะเป็นการยิงฟรีคิก Aerial จะเป็นลูกกลางอากาศนะครับ passing จะเป็นการจ่ายบอล ball carrying นะครับผมจะเป็นการเลี้ยงบอล technical นะครับก็เป็นเทคนิคนะครับ defending ก็คือการตั้งรับ dueling นะครับผมการดวลตัวต่อตัวนะฮะก็คือ agility นะครับความว่องไว physicality นะครับความแข็งแกร่งร่างกาย goalkeeping จะเป็นรักษาประตู striker instinct นะครับผมสัญชาตญาณ striker นะครับ shutdown ก็คือ shutdown ตรงตัวเลย hard worker ก็คือจอมอึดนะครับ saving จะเป็นการเซฟลูกนะครับแล้ว crossing ก็คือเปิดบอลจากริมเส้นนะจ๊ะ ต่อมาเลยครับผมกับสกิล Fantasista นะครับปรมาจารย์การเลี้ยงบอล Regista นะครับผู้บัญชาการ Rebuilding นะครับผมการปั้นเกมใหม่ Accuracy Accuracy นะครับผมขอโทษครับ ความแม่นยำแล้วก็ Offense Creator นะครับผม เครื่องบุกโจมตี Ball Protection การรักษาบอล Balance รุกและรับ Counter ก็คือการสวนกลับ Aerial Block ก็คือลูกบล็อกลูกกลางอากาศนะครับผม Breakthrough นะครับผมการบุกทะลวง Strength นะครับผม ความแข็งแกร่ง Off the ball ก็คือเคลื่อนที่ไร้บอล Stealing ก็คือการแย่งบอลนะครับผม ครับผมส่วนต่อมาจะเป็นสไตล์การเล่นของนักเตะนะครับผมก็จะมี Goal Poacher ก็คือนักล่าดักยิง Dummy Runner ก็คือตัววิ่งหลอก Fox in the Box จิ้งจอกในเขตโทษ Target Man กองหน้าตัวเป้า Deep Lying Forward นะครับกองหน้าตัวต่ำ Creative Playmaker ก็คือ Playmaker ทำเกม Prolific Winger ปีกมากผลงาน Roaming Flank นะครับปีกเคลื่อนที่อิสระ Cross Specialist ผู้เชี่ยวชาญการเปิดบอล Classic No 10นะครับก็คือเบอร์ 10 Hole Player ก็คือตัววิ่งสอดนะครับ Box to Box ก็คือ Box to Box ตรงตัว Anchor Man ก็คือสมอแดนกลาง The Destroyer จอมทำลาย Orchestrator ผู้ประสานการบุก Build Up ตัวปั้นเกม Extra Frontman ก็คือกองหน้าพิเศษนะครับ Attacking Fullback ก็จะเป็น Fullback ตัวรุก Defensive Fullback ก็คือ Fullback ตัวรับ Fullback Finisher Fullback ตัวเปิดปิดสกอร์ Attacking Goalkeeper ผู้รักษาประตูตัวรุก Defensive Goalkeeper ผู้รักษาประตูตัวรับนะครับผม อย่าลืมนะครับผมขอบคุณที่รับฟังรับชมคลิปเราจนจบนะครับผม อย่าลืมนะครับฝากกดใจแชร์ sub กดติดตามคอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะครับผม ดีไม่ดีตรงไหนบอกกันได้นะครับผมพร้อมจะปรับปรุงนะครับยังไงก็ฝากเราด้วยนะครับผมในชื่อมี N 2ตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือแม้กระทั่ง YouTube ของเรานี่เองนะครับผมใช้ชื่อเดียวกันเลยกับในชื่อมี N 2ตัวนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนกับคลิปแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้กับทุกคนดูนะครับผม